โด
ได้ของละ
โดเลย
เอ้าขวดหายเลย
เฮ้ยเอายิงต่อดิ โอ้ยเอายุย อ๋อมีหลายที่เว้ยเอ้ยใครร้องอะไรวะ
ไหนแม็ก แม็กอยู่ไหนอะ
กูอยู่กลางดงเลย
กูอยู่เนี่ยกูอยู่ในร้านตัดผมของมึงเนี่ย
เนี่ยกูอยู่กลางเอ้ยใช่มึงวะน่ะอยู่กลางสี่แยกอะอยู่ดิอยู่ดิ
ไม่ใช่มันมีคนต่อยกูเออมีคนเอากู
มันดูแมปยังไงวะกูอยู่ร้านเบอร์เกอร์สถานที่ <laughs> อยู่ร้านเบอร์เกอร์สถานที่อ๋อมันมาทำงานกันเหรอไอ้พวกเนี้ย อุ้ยมันมีมีดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยมันมันไล่ฆ่าคนทำงานเว้ย
อยู่ในร้านนะกูบวกมาในร้านอยู่
อ๋อเอ็งอยู่ร้านฮาร์ดแวร์อะไรของแจ็คอะไรสักอย่างปะ
เอ อเข้ามาเข้ามาเข้ามาเร็ว
เอาไอ้สัตว์ทำน้องกูเหรอ สัตว์แก๊งเหรอเอาลงมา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  เอางู
มาลงมาลงมาลงสวย
งู
ฟาดแม่ง
อือ
ฟาดมันสวย
เฮ้ยหมากูแตก เฮ้ยมึงจะไปไหน สัตว์
ล่ามัน
มึงจะไปไหน
จะวิ่งไหมมันจะวิ่ง นี่เข้ามานี่ นี่เป็นพนักงาน
นะ โอ้ยเริ่มว่ามึงโดน
ทำ
เออมึงโดนนะเว้ยคนทำงานไปสุดอ่ะมันชอบโดนเว้ยมันตังเยอะเว้ย
A few moments later.
ไม่เห็นได้เลยวะ
เนี่ยกูได้
ต้องกดอาวุธก่อนไม่ใช่เหรอถึงได้อะ
อะไร โอ้ย
กูโดนชนกูโดนชน
โอ้ยกูโดนกูโดนโอ้ยกูเซเลย
นี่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 มา มามาเอามาเอา
โอ้ยโอ้ย ไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
รอมีอาวุธไอสัตว์
โอ้ยโอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์ ไส้หมด
ขอนแม่งดิ
กูไส้หมดเลย
กูช่วยกูช่วยกูช่วยเดี๋ยวกูช่วย ช่วยกูข้างล่างเลยดิ
กูไส้หมดเลยกูแบดกูไส้หมดเลยกูแบดกูแบด
โอ้โหกูเช่นน็อก
ไส้หมดเลยกูแบด เฮ้ยมันจะตายมันจะตายเซเซ
แม่งเราควรออกเว้ย ออกออก ไปเร็วชี้ชิง แก๊งเตอร์ต้องเอาตัวรอดให้เป็นเว้ยเฮีย อยู่ในเมืองไม่ได้
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมันเอากูมันเอากู
มากูมาตัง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 มาล่อมาล่อมาล่อล่อมา
รอ นะ
มาดิมึงขยับมาดิฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ยอย่าเลย
รอรอสวนรอสวน ฮึบ
สัตว์
ฮึบฮึบ
สัตว์
ฮึบเฮ้ย แม่มึงตายแม่มึงตายอ๋อ
เฮ้ยมันลงมันลงมันลงเฮ้ยกูลงว้าว
ไม่รู้กูจะลงไปแล้วไปแล้วโอ้ my god อ๋อ
โอ้ยแม่งเยอะด้วยแม่งเยอะด้วยแม่งเยอะด้วยมันเอากูเยอะเลย
สับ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 แอบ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  โอ้ไม่มากันเยอะจังอ่ะ ขโมยร้านมาขโมยร้านมา ขอปล้นนะไม่อีดอก
เฮ้ยมึง นี่มึงอยู่กับมวยมึงเอาทำอะไรสักอย่าง
มึงเข้ามาช่วยดิกูบวกอยู่เนี่ย
กูเพ่นออกมาละ
ขั้นสูงไป
เฮ้ยคือมันโยนเหี้ยเลยกูโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
<laughs>
สาดมันโยนแก้วเลยกูโคตรแรงเลย
กูได้ขวดอีกแล้วเหรอ นี่กูได้กูได้อาวุธละ
ได้มีดปะ
กูได้ขวดมาสองอัน
อ๋ออ๋อ เอ้ยเดี๋ยวกูไปกดตังค์ก่อนเดี๋ยวกูได้ปืนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกระหม่อมมึงไหลอ่ะ เอากระดานไม้ <laughs> กระดานไม้อีกแล้ว
อืม
เอาปืนหน่อยดิ เอาเอา เฮ้ยกูเป็นเหี้ยอะไรกับกระดานไม้เนี่ย เออพวกพวกพวกเออไอ้สัตว์แล้วมึงเจ็บ เฮ้ยคือช่วยกูช่วยกูช่วยกู
มึงตรงไหนอะ
ตัดมึงเอาไหมล่ะมึงเอาไหมมึงเอาไหม
กูเห็นกูเห็นกูเห็นมาละ
มึงเอาไหม
ทำแก๊งเตอร์กูเหรอไอ้หน้าหี
สัตว์สัตว์
ไหนโอ้โหพี่แม็กดูพวกมันก่อน
เฮ้ยมันตีไม่เข้าวะนี่ไงสัตว์กระเด็นกระเด็นกระเด็นโอ้ สัตว์ไปไม่ดี
ตามแม่งตามแม่งดิ
stamina กูหมดกูวิ่งอยู่ โอ้ย
เอ้ย
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยมันทำให้กูวิ่งเร็วขึ้นเฮ้ยมันทำให้กูเป๋มาหามัน
Oh my god, stop, bro, I'm stuck.
โดน
Can you help me?
ป่าไปดิ ไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์อุ้ยตังตกตังตกเอา
เอ้ย โอ้มึงจะติดสิ้นกูทำไม
โด
ได้ของละ
โดเลย
เอ้าขวดหายเลย
เฮ้ยเอายิงต่อดิ โอ้ยเอายุย สัตว์มองเหี้ยอะไรมองเหี้ยอะไร
แม่ข้างหลัง ข้างหลัง
อะไร อะไรโอ้ยว้้าว
วู
เดี๋ยวกูบังคับเพื่อนมันเมื่อกี้
ไปเร็ว วิ่ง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 
สัตว์มึงเอาไหมล่ะ สัตว์กูเล่นลูกน้องแม่งก่อนเนี่ย
เฮ้ย
เล่นลูกน้องแม่งก่อนเนี่ยเล่นลูกน้องแม่งก่อนเนี่ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย มาดิมาดิมาดิกูเล่นเฟรมเป็นนะเว้ยมาดิมาดิกูสเต็ปเยอะ กูสเต็ปเยอะ ยังไงยังไงมึงยังไงยังไงโอ้ยเฮ้ยมันมีมีดเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้กิ้งไม่ลงมาช่วยเมียมึงหวะ
กูจะตาย
โอ้ย
เห็นกูเห็นมาแล้วกูเห็นมาแล้ว
ไอ้กูโดนลอบสังหาร
โอ้ไปแล้วเมียโชคดีเด้อ
กูโดน
กูไปแล้วเด้อ
กูโดนลอบโจมตี เฮ้ยนี่มันเป็นเหี้ยอะไรกับกูเนี่ยเอ้า
เฮ้ยเข้ามานี่ดิเข้ามาทำเข้ามาที่ทำงานนี่มันตีไม่ได้ เข้าที่ทำงาน
แต่ไม่ได้กูหมด
ช้าพลังช้าพลังเข้ามาที่ทำงาน มาสมัครงานมาทำอะไรเราไม่ได้เร็ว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 
กูจะแทงกูจะแทง
ทำงาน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 
กูจำได้มันตีกันได้นะ
ตีไม่ได้หรอกมาทำงานไอ้เหี้ยบ้าเปล่า
โอ้ยโอ้ยกูโดนกูโดนโอ้ยโอ้ย
มึงไม่ทำงานอ่ะมึงไม่ทำงานอ่ะ
โอ้ย
น่ะเห็นป่ะ
ยินดีให้บริการนะคะ
มึงไม่ยอมทำงานมึงไม่เชื่อกูอ่ะ
สายมันอัดกูคาตู้เลย มึงเอาไหมล่ะ ปลาขวดเหรอมึงแกงปลาขวดเหรอฮะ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  แกงปลาขวดเหรอ มึงไปไหน สัตว์ ไม่ปืนมันหายากอย่างถ้ากูมีปืนนะกูยิงแม่งเลย
อืมถ้ามีปืนโดนพวกกูแล้วไอ้เหี้ย
เราทำงานเอาไปสุ่มกล่องอาวุธห้าร้อยไหมสักกล่องไหม
เนี่ยผมทำอยู่นะ เดี๋ยวไปสุ่มมา
ได้ละ
สี่ร้อยหน่อยวะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มึงพนักงานอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
เหี้ยมันเก็บโจทย์มันเป็นเรื่องเวลาเว้ย
แม่งเดือดไว้เมืองเหี้ยนี่แม่งเดือด
สัตว์มึงไม่เลือกเวลาเหรอมึงมาดิสัตว์เปิดประตูหลังมึง เอาไงกูวะ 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 ฮะ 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 เอาตาย เอ้ยอุ้ยอะไรโดดวะเหี้ยของตกเพียบเลย
เก็บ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  เด้อทำเด้อ
เอ้ย มึง
<laughs> งานไว ทำงานทำงาน
เอ๊ะทำงานดีกว่างานสุจริตเว้ย เล่นกู เอ้ยเฮ้ยกูทำอะไรพวกมึงนักหนาเนี่ยเหี้ย
เดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยเดี๋ยวกูช่วยแล้วกันแล้วกัน
มึงแทงแล้วมันหนีอ่ะมึงแทงแล้วมึงหนี แทงแล้วมึงหนีอ่ะ
แต่มึงทำเด็กเก็บของเหรอไอ้เหี้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกูเจ็บกูเจ็บกูเจ็บ เป๋นี่อย่างนั้นวะ มาดิ โอ้ย โอ้ย
ตายเหรอ
โอ้ยกูโดนกระทืบ
โอ้ยมันฟันกู โอ้ย
ไอ้เหี้ยพวกกูตีไม่โดนเลยพวกกูแรงกว่าแท้ๆ กูเป็นเด็กดีกูมาทำงานอยู่ เฮ้ยคือเหมือนจะเหมือนจะรวยกว่าไอ้ที่ขายของมึงว่ะ เออ
ฟันไม่ได้ว่ะ
แล้วมึงมาตีกูทำไมอ้าว ไอ้สัตว์เอ้ยกูโดนลุมกูลุมเซอร์กูโดนลุมเซอร์กูตาย
ไม่ไงเห็นไหมล่ะมันไปทำงานพวกนั้นนะคนนั้นไม่ชอบไอ้เหี้ย
กูไม่เท่าอะไรพวกมึงเนี่ย
มันมาละ
เฮ้ย
เห็นไหม
มันเอาพวกกูมาด้วยมันเอาพวกคู่ใจกูมา อ๋อ อ๋อช่วยกูช่วยกูช่วยกู
ทำงานอยู่ทำงานอยู่
ไอ้เหี้ยเอ้ย คุยของกูไม่ได้ส่งเลยไอ้เหี้ยเฮ้ยคือคือช่วยกูช่วยกูช่วยกู
อยู่ไหนอ่ะ
กูวิ่งรอบกูวิ่งรอบอยู่
ทำไมร้านดิ ผมว่าสุจริตสุจริตแล้วกัน
สัตว์มึงไงกูวะกูไม่ทนแล้วนะโอ้ โอ้
ผมไม่อยากยุ่งกับเรื่องการต่อยตี
ยกูโดนเด็กดักเกิด